สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ แปด มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาวันสิ้นสุดสัปดาห์อีกแล้วนะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuayด้วยละกันครับมาเช้านี้ขออนุญาตเติมความสดชื่นนะ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ ผลิตจากเมล็ดไวน์องุ่นแดงครับจะทำให้ปรับสภาพความสมดุลครับ ช่วยดูแลอวัยวะต่างๆ ช่วยยืดการใช้งานอวัยวะต่างๆครับ ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเลยจริงๆครับ ผิวพรรณเส้นผมหน้าตานะ <laughs> เมื่อก่อนในแผ่นหลังผมจะมีนะพวกสิวเสืออะไรแต่นี้เวลาผบที่บ้านลูบหลังแบบแม่เดี๋ยวนี้ หลังเนียนกริบเลย <laughs> น่าจะใช่แหละ แต่มันต้องคู่กับการกินอาหารที่ครบหมู่ครับ การพักผ่อนที่เพียงพอ แล้วก็การออกกำลังกายที่เหมาะสมด้วยนะครับ มันถึงจะเข้ากันทั้งหมดเลย หกร้อยยี่สิบ บาท ยี่สิบ เม็ดครับ ส่งทั่วไทย เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์บูมดีเลยครับ กับน้ำเย็นๆโคตรชื่นใจจริงๆ เมื่อวานนี้หลังจากที่ วิเคราะห์ ใช้คำว่าวิเคราะห์นะ แต่บางคนก็บอกว่าไอ้พวกเพ้อเจ้อไอ้TeeHuayเพ้อเจ้อไอ้TeeHuayเพ้อฝัน <laughs> เออนะ ก็ผมก็วิเคราะห์ในช่องผมนะครับ ผมไม่ได้ไปวิเคราะห์บนหัวพ่อมึง <laughs> ไม่ได้ไปสะกิดต่อมสงสัยคงไปสะกิดต่ออะไรพ่อมึงสักอย่างนะมันเข้ามาเยอะมากเมื่อวานนี้ เพ้อเจ้อเพ้อฝันปิดช่องไปเถอะโอ้ทำนายอย่างนี้ไม่มีผลไม่มีหลักการ มึงดูชื่อช่องกูก่อนสิ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับ <laughs> ถ้าเผื่อมันรู้สึกว่าไม่ถูกจริตนะ เข้ามาแล้วฟังแล้วมันไม่ละลื่นหูโอ้โหแม่งทำนายว่าทีมจะได้คะแนนขนาดนั้น อยากรู้ไหมว่าว่าอีกสองทีมคะแนนเท่าไหร่ <laughs> อยากรู้ไหมอืมนะ ถ้ามันทำให้สะกิดต่อม รู้สึกว่าขั้นเนื้อขั้นตัวในการเข้ามานะครับ วิธีง่ายที่สุดแต่มึงกดออกไปเลย กดออกเลย <laughs> ไม่ต้องมาดู ถ้าติดตามอยู่แล้วก็กดออกไม่ต้องติดตามแค่นั้นเองนะคงง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ช่องนี้คือช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับ เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วไงผมไม่มีความเอียง แต่ผมมีความรักกับทีม นะครับ มีความรักมีความผูกพัน และตอนนี้ครับ Arsenal อยู่อันดับสามจามติดตามติดทีมพวกมึงอยู่แต้มกับสองแต้มแค่นั้นเอง ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ฝันทำไมจะไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดถึงวิเคราะห์ว่าโอกาสเป็นแชมป์ทีมกูก็มี เออถ้าไปอยู่อันดับหกอันดับเจ็ดโน่น อุ้ยยังมีโอกาส อันนั้นน่ะมันเพ้อละเพ้อเจ้อเลยอะเพ้อเจ้อเพ้อฝันบ้าละอืม แต่นี่คะแนนของ Arsenal ตามติดตามหลังทีมพวกมึงอยู่แต้มกับสองแต้มแค่นั้น แค่นั้น ถูกเปล่า และเดี๋ยววันเสาร์นี้ถ้าชนะเบรนท์ฟอร์ดได้และทีมพวกมึงสองทีมเสมอ กูเป็นจ่าฝูงเว้ย นึกออกไหมโอเคนะจบนะ เออ อย่ามาเพ้อเจ้ออย่ามาอะไรมากมาย ปะโถ <laughs> ขั้นฟังแล้วแบบครั่นเนื้อครั่นตัวไข้จะแดกโควิดจะเข้า ดิ้นเลยนะอ้าว ไหนๆก็ไหนๆ เออช่างแม่งเออ เอาพูดถึงนักเตะก่อน นะครับ อ่าตอนนี้มีข่าวหลายกระแสแต่ผมยังไม่เห็นการยืนยันจาก official จากสโมสรนะมีข่าวว่า Arsenal พร้อม Arsenal พร้อมพร้อมพร้อมปล่อยพร้อมอะไรเงี้ยประมาณนี้ในรายของพี่โอเล็กซานเดอร์ชีเชนโกครับก็ มีข่าวว่า ฤดูกาลหน้าไม่น่าจะอยู่กับทีมนะโดยอาการบาดเจ็บด้วยการที่เล่นแล้วมันไม่เข้ากับรูปทรงอะไรมากมายต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกขายแล้วก็ถูกหลายๆทีมเนี่ยจ้องอยู่ นะไม่ว่าจะเป็น บาเยิร์นมิวนิกเองก็มีความสนใจอะไรประมาณนี้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าล้านปอนด์เดี๋ยวรอการยืนยันนะครับข่าวพวกนี้ผมเอาแค่มาเฉยนะยังไม่ได้เจาะลึกนะครับ นะยังไม่เจาะลึกอีกคนก็คือเคียแรนเทนี่ เคียแรนเทนี่ซึ่งลุ่มลุ่มดอนดอนนะแล้วก็เมื่อมองกลับมาดูแผงหลังของเรานะตอนนี้โคตรแกร่งเลย แกร่งมากก็เลยมีข่าวว่านิวคาสเซิลอยากจะได้แอสตันวิลล่าเองก็อยากจะได้นะครับก็เดี๋ยวก็ต้อง เช็คให้มันละเอียดอีกทีว่า มันจริงหรือเปล่านะมันจริงหรือเปล่า เส้นทางของนักฟุตบอลมันก็มีแค่นี้แหละครับเข้ากับออก เมื่อมีเกิดทีมใดเข้ามาเกิดกับทีมใดทีมหนึ่งเมื่อถึงเวลาถึงจุด ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรทั้งสิ้นครับมันก็ถึงเวลามันก็ต้องออก ไม่มีใครอยู่นานที่จะเห็นนักเตะแบบอาอย่าง โทนี่อดัม นะครับอย่างโทนี่อดัมอย่างเดนิสเบอร์แคมป์นะที่อยู่กับเราอ่ะจนจบแล้วก็ retire ไปกับเราเลย นะที่เข้ามา retire กับเรา ใช่ไหมโทนี่อดัมอยู่จบเลยนะครับแล้วก็ retire แล้วก็เลิกเลยเดนิสเบอร์แคมป์ก็เลิกเล่นเลยครับเล่น testimonial match แล้วก็เลิกเลยไม่ได้เป็นเป็นนักเตะที่ไหนอีก ถ้ามีใครอีกก็บอกมาหน่อยละกันนะนอกนั้นก็จะ ออกจากเราแล้วก็ไปเล่นนู่นนี่นั่นนะครับเพราะนั้นก็ มันเป็นวิถีทางเป็นวิถีชีวิตของนักฟุตบอลที่มันจะต้องมีเกิดแก่เจ็บตาย <laughs> นะมีเข้าก็ต้องมีออก ออกยังไงให้สวยเข้ามามันสวยอยู่แล้วล่ะแต่ออกยังไงให้สวยก็แค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปตีโพยตีพายว่านู่นนี่นั่นนะไอรอน Ramsdale อีกคนหนึ่งเดี๋ยวไอรอน Ramsdale เสาร์นี้ได้ลงนะไม่ต้องห่วงนะ <laughs> ดาวิดไรย่าติดอ่าอ่าเงื่อนไข นะครับไอรอน Ramsdale จะได้ลงทำเฝ้าเสาประตูก็มีอีกละมา น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายที่จะได้เห็นไอรอน Ramsdale ในเอมิเรต <laughs> เอาก็ว่ากันไปนะก็บอกแล้วถ้าอ่อนแอก็แพ้ไปเมื่อมันถึงจุดที่มันเป็นวิถีทางชีวิตของนักฟุตบอลนะครับ นักเตะที่สวมเสื้อ Arsenal ทุกคนเนี่ยแล้วก็ถ้ามีพฤติกรรมที่โอเคผมเอาใจช่วยเอาเชียร์นะแต่ถ้าเบื่อแบบจิตใจอ่อนแออยากจะไม่อยู่แล้วอะไรก็แต่มันยังไม่ได้เป็น official จากนักฟุตบอลไงยังไม่ได้เกิดจากปากยังไม่เกิดทางสัมภาษณ์ เพราะนั้นก็ฟังหูไว้หูนะครับอีกคนหนึ่งที่น่าจะได้ไปต่อแน่ๆคือในรายของทาเคโรโทมิยสุครับ แบ็ค จอมบุกซามูไรนะสัญชาติญี่ปุ่นครับ มีข่าวมาว่าตอนนี้พี่ชาลิวัฒน์ครับสายข่าว Arsenal ก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่า confirm ว่าตอนนี้ น่าจะได้ตกลงเซ็นสัญญากับ Arsenal ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการออกมาโชว์เสื้อโชว์เสื้อหรือว่าอะไรนะ นะคงจะรอรอจังหวะเวลานิดนึงครับก็บอกคาดการณ์หน้าตอนนี้ โทมิคุงน่าจะได้รับประมาณแสนปอนด์นะ แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ครับก็โอ้โหเท่าไหร่อ่ะ <laughs> สี่ห้าล้านใช่ไหมเออนะต่อสัปดาห์เลยนะครับ ค่า อ่าค่าเหนื่อย ต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นจากเดิมแต่ก่อนเนี่ยรับอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นนะถ้าจำไม่ผิด ก็ได้รับกระโดดขึ้นไปครึ่งหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างที่พี่ชายหวัดบอกก็น่าจะเป็นการยืนยันว่าทาเคโรโทมิยาสุครับจะเป็นหนึ่งในแผนการในการทำทีมของพี่ต้าอย่างแน่นอนนะสำหรับทาเคโรโทมิยาสุครับก็ถามว่าสมควรไหม <laughs> รีบเลยรีบเลยอีกคนหนึ่งที่เบลว่าว่าน่าจะต่อแล้วคือในรายของพี่เบนไว้นะพี่เบนไว้เนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่า ต่อแล้วได้รับเท่าไหร่เดี๋ยวคงมีการยืนยันเปิดเผยเพราะว่าก็โชว์ฟอร์มได้ดีอาจจะปล่อยไปก็โง่ <laughs> ปล่อยไปขายไปก็โง่ตอนนี้นะครับอ่ะที่พูดถึงเมื่อกี้มีข่าวของพี่โอเล็กซานเดอร์เชนโกคือสตีฟคี สตีฟคีก็คือผู้สื่อข่าวที่เราเคยเห็นหลายๆครั้งนะครับก็รายงานบอกว่าอเล็กซานเดอร์เตรียมออกจาก อ่าซัมเมอร์นี้นะไปจาก Arsenal ครับโดยมีนิวคาสเซิลและก็บาเยิร์นพร้อมที่จะ อ่ายื่นสัญญาให้ครับฟุตบอลทรานเฟอร์เปิดเผยว่า Arsenal ได้ตั้งราคาอันนี้ยังไม่ผมยังไม่เห็น Arsenal ตั้งนะแต่เขาบอกเอาข่าวมาก็เดี๋ยวมาเล่ากันแล้วกัน เปิดเผยอาร์เซนอลตั้งราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านยูโรหรือประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะครับสำหรับแบ็ควัยยี่สิบเจ็ดขวบนะแล้วก็ ทั้งบาเยิร์นมิวนิกนะแล้วก็ทั้งนิวคาสเซิลก็กำลังจับตามองอันนี้อยู่ดีลนี้อยู่อย่างใกล้ชิดว่าจะเอายังไงนะครับว่ายังไงแต่รอการยืนยันจาก Arsenal ทุกสิ่งอย่างรอการยืนยันจาก Arsenal จริงๆนะเมื่อวานพี่ต้าก็ให้สัมภาษณ์ ก่อนที่เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เที่ยงคืนครึ่งนะเที่ยงคืนครึ่งบอลก็มีเตะคู่หัวข้ามตัวอะไรก็มีเตะแล้วก็ของเราไปกระโดดเที่ยงคืนครึ่ง เตะกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันเสาร์ค่อยมา อัปเดตเรื่องนักเตะอีกที ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า ขอให้ช่วยอัปเดตในเรื่องของนักเตะที่มีการบาดเจ็บหน่อยทั้งในรายของบุกโยซาก้ามาร์ติเนลลี่นะครับอ่าโอเล็กซานเดอร์ชินโกทาเครุโตมิยาสุตอนนี้ว่ายังไงพี่ต้าบอกว่าเฮ้ยมีบางคนนะ ได้กลับมาซ้อมแล้ว ได้กลับมาซ้อมแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเราเฉพาะเรายังมีเรื่องของมาร์ตี้และก็ซาก้าที่ เขาใช้คำพูดว่าปัญหาเล็กน้อยนะครับใช้คำว่าเล็กน้อยนะแล้วก็มั่นใจว่าทั้งสองทีมจะมีส่วนร่วมในเกมวันเสาร์นี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าต้องรอดูการฝึกซ้อมในวันนี้ก็คือวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งขออนุญาต คงไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ สำหรับเดลไลน์ของเอ่อกาเบรียลมาติลี่อ่ะพูดถึงเรื่องของมาร์ตี้ก่อน วันก่อนนี้หลังจากที่ มาร์ตี้เจ็บจำได้ไหม มาร์ตี้เจ็บอ่ะหลักเท้าความนิดนึงตอนนั้นที่ผมให้ข่าวว่าอาจารย์ใหญ่หมอใหญ่เราอาจารย์คริสนะ นะครับย้ายออกจาก Arsenal แล้วก็ไปอยู่แมนยู นะซึ่งในในในเกมเราเห็นภาพแล้วนะ เราเห็นภาพหมอคริสก็ไปอยู่ข้างสนามแล้วกับเดวิดทันฮากครับ อ่าพอหมอคริสไปเนื่องจากว่าเขาต้องการย้ายไปครอบครัวเพราะบ้านเกิดเขาอยู่แมนเชสเตอร์ ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกคืออยากจะไปอยู่กับครอบครัวในช่วงชีวิตในบั้นปลายนะก็เลยไปทำงานใกล้ๆบ้าน ก็เลยมีข่าวว่าเรากำลังจะดึงตัวหมอคนหนึ่งมาจากนิวคาสเซิลซึ่งตอนแรกอ่ะว่ากันว่าหมอคนเนี้ยจะเข้ามาก็คือตัวซาฟาอิกบาลนะครับเป็น หัวหน้าทีมแพทย์ของคริสตัลพาเลซแล้วมีข่าวว่าเดี๋ยวฤดูร้อนเนี่ยจบจบฤดูเนี้ย หมอจะเข้ามาแต่ไปประมาหมอมาเลยนะครับ ภาพจากเมื่อวันก่อนเนี้ย ที่เห็นคน พยุงกาเบรียลมาร์ตี้ออกจากสนามเนี่ยใส่ชุดดำเนี่ยคือหมออิกบาลนะครับนี่มาเป็นหัวหน้าทีมแพทย์ของ Arsenal เรียบร้อยแล้วนะ มาจากคริสตัลพาเลซ ไอเราก็ดูวันนั้นดูไลฟ์อยู่เฮ้ยมันทำไมมันคุ้นๆจังวะก็เลยไปดูอ๋อกลายเป็นว่าหมอมาก่อนเว้ย นะแต่เดิมเนี่ยมีการเริ่มต้นว่าจะเริ่มฤดูกาลจะเริ่มทำงานกับ Arsenal เมื่อจบสิ้นฤดูกาลนี้แต่ว่าก็คงจะ คงจะได้รับการพูดคุยนะเพราะว่า Arsenal เราช่วงที่ผ่านมาก็นักเตะเจ็บเยอะไงเฮ้ยแต่พอหมอเข้ามานักเตะเริ่มทยอยทยอยกลับมาแล้ว <laughs> จังหวะดีหรือเปล่านะครับเอาคำคำแหมถ้าคนไม่เก่งจริง Arsenal ก็คงไม่ดึงมาหรอกนะทีมแพทย์ทีมอะไรพวกนี้นะครับเพราะนั้นก็คุณหมอซาฟาอิกบาลครับตั้งตอนนี้มาทำงานให้กับเราเต็มตัวแล้วแหมก็เห็นเต็มทีแล้วก็เขาบอกเลยบอกว่า รอยแผลที่เท้ามันมีนิดหน่อยจริงๆของตัวของกาเบรียลมาติลี่นะครับไม่ใช่กล้ามเนื้อฉีก ไม่ใช่กระดูกหักแต่อย่างไรเพราะนั้น ไม่เป็นอะไรมากมายนะครับนี่ก็คือจ็อบแรกที่คงจะต้องรีบรับทำงานเลย สำหรับพี่หมอพ่อหมอครับอาจารย์หมออิกบาลนะฮะก็เอามาฝากกัน พี่ต้าก็สัมภาษณ์ต่ออ้าวย้อนกลับไปที่พี่ต้าต่อนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูวันศุกร์นี้ ว่า ความฟิตแต่ละคนมีใครบ้างเมื่อวานนี้ก็มองเห็น มองเห็นนักเตะหลายคนแต่ผมยังมองไม่เห็นทาเครุโทมิสุนะครับยังมองไม่เห็นพี่อเล็กซานเดอร์ชินโกนอกนั้นเห็นหมดละนะ ทั้งพี่หมึกโทมัสปาเต้ก็คงต้องรีบเร่งฟอร์มอะ <laughs> รีบเร่งฟอร์มโอกาสอาจจะได้ลงสนามหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกทีหรืออาจจะเก็บไว้ใช้ในกับปอโต้นะครับ ผู้สื่อข่าวถามแอรอน Ramsdale เกี่ยวกับความพร้อมอ่ะเพราะว่าแอรอน Ramsdale ครับจะได้ลงสนาม ในวันเสาร์นี้ครับทำหน้าที่แทนดาวิดลายานะเนื่องจากว่าดาวิดลายาเนี่ย เจอทีมเก่ามันอยู่ในช่วงของการยืมตัวนะก็คงไม่สามารถที่จะเจอทีมเก่าได้ พี่มิเกลบอกว่าแอรอน Ramsdale อ่ะเขาซ้อมได้ดีในทุกๆ section นะครับโอเคเขาขาดโอกาสในการลงสนามครับเช่นเดียวกับหลายๆคนนะที่ไม่ค่อยรับโอกาสมากนักวันเสาร์นี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับเขาเพราะฉะนั้นอาร์แรมเดลก็ต้องใช้โอกาสนี้ครับ โชว์โชว์ นะโชว์ต่อหน้าแฟนบอลหลายกระแสในโลกบอกโหคงเป็นแมตช์สุดท้ายในเอมิเรตส์แล้ว <laughs> โอเคมันคิดได้แหละก็แล้วแต่นะแล้วแต่อยากคิดแต่คิดไปนะก็พี่ต้าบอกว่าอาร์แรมเดลมีความฟิตซ้อมพวกผมก็เห็นเขาฟิตซ้อมตลอดอ่ะแล้วก็หลังเกมนะครับ หลังเกมก็ลงไปแสดงความยินดีกับเพื่อนลงไปตีมือกับดาวิดลายาลงไปกอดกับดาวิดลายา ไปตีมือกับนักเตะเกือบทุกคนก็เขาก็ดูอารมณ์ enjoy นะครับ enjoy อยู่ไม่ได้มีอาการหน้านิ่งคิ้วขมวดมีส่วนร่วมกับเกมกรรมการตัดสินไม่ดีก็ลุกขึ้นโวยวาย <laughs> ประมาณเนี้ยนะแสดงว่าเขาเองอยู่เกมเขากำลังมีส่วนร่วมมี joy อยู่กับทีมอยู่นะครับ พี่ต้าบอกว่าแบบนี้เป็นแบบที่สำคัญ มันเป็นการชี้ชะตาช่วงหนึ่งเลยนะครับแมตช์กับเบรนท์ฟอร์ดใครเห็นว่าเจอทีมเล็กแต่ว่าไม่มีความหมายมันมีความหมายมากๆตอนนี้แต้มเราห่าง ถ้าเผื่อเราชนะ นะครับเราจะแต้มมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งแต้ม แต้มมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งแต้ม มันเราจะกลายเป็นหกสิบสี่นะเราจะขึ้นเป็นจ่าฝูงครับแล้วคู่หลังเนี่ย คู่หลังและต้องยอมรับว่าตอนนี้ผมต่างประตูได้เสียเราเยอะสุดในจำนวนของสามทีมที่ลุ้นแชมป์อยู่เนี่ย แล้วคู่หลังคืนวันอาทิตย์เนี่ยแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลถ้าออกเสมอซึ่งผมว่าแฟนบอลทุกคนก็ต้องภาวนาอย่างนั้นแหละมันเป็นวิถีชีวิตถูกว่าเออเดี๋ยววันที่เราเตะกับเบรนท์ฟอร์ดคอยดูเหอะ เบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่เกิดมันก็เป็นเรื่องปกติ ถูกไหมถูกไหมเอออย่างเมื่อวันอาทิตย์ก่อนนี้แมนยูเตะกับแมนเชสเตอร์อ่าแมนซิตี้เตะกับยูไนเต็ดเราก็ต้องแมนยูตั้งแต่เกิดซึ่งมันเป็นสีสันอย่าไปแบบอย่าไปจริงจังอ่ะอย่าไปบอกโหแม่ง เชียร์ คือมันเป็นสีสันนึกออกป่ะมันเป็นสีสันในช่วงช่วงหนึ่งที่เดี๋ยวคุณคอยดูอ่ะอ่าเดี๋ยวคอยดูวัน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 นี้กับพรุ่งนี้อ่ะ เบรนท์ฟอร์ดแต่เกิดแล้วก็มีปะหน้าปะหน้าเจอเก้นคล็อปปะหน้าเป๊ปปะหน้าเควินเดอบรอยปะหน้าฟันไดใครดูมั้ยใครดูมั้ยในสีเสื้อของเบรนท์ฟอร์ดอ่ะมันก็เป็นธรรมดานะและเดี๋ยวพอวันอาทิตย์ เราเองก็ต้องภาวนาให้ทั้งสองทีมเสมอ เสมอแบบสะบักสะบอม <laughs> ไม่ได้เสมอแบบมิตรภาพนะขอให้เสมอแบบสะบักสะบอม <laughs> อัดกันให้เต็มที่นะบลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ก็ชนะสปาร์ตาปาร์คไปแบบสบายๆนะเอ่อแมนซิตี้ก็ลอยลำเข้าไปอยู่รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วเพราะนั้นก็ พี่ต้าบอกเลยบอกว่า สำคัญมากๆเพราะโอกาสที่เราจะขึ้นเป็นจ่าฝูงในแมตช์เนี้ยมันเป็นจังหวะที่ดีๆมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อ มันมีจังหวะที่จะขึ้นไปเราก็ควรที่จะต้องขึ้นไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้คือชนะ ชนะนะครับมีบางอย่างในทีมที่ควรจะต้องปรับปรุงนะครับนักเตะของเรา ยังมีพลังเหลือเฟือครับยังไปได้ไปอีกอย่างน้อย เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเป็นเกียร์สี่นะ Arsenal ตอนนี้ถ้าเป็นเกียร์สี่เกียร์สามเกียร์สี่เขาบอกว่านักเตะของเขาอะ ไปได้อีกสองเกียร์ <laughs> ไปได้อีกไปได้อีกอะยังมีพลังมีความเร็วที่อัดเขาได้อีกอะนะครับเพราะนั้น มันเป็นไปได้ที่อยากจะต้องรักษาระดับนั้นแล้วก็ต้องเร่งพลังออกมาให้มากอีกนะครับตอนนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดคือพวกเขาอะเล่นด้วยกันมาตลอด ความสัมพันธ์ในทีมจังหวะเกมแท็กติกเกมทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันเริ่มลงตัวนะเข้าใจกันและกันมากขึ้น สำคัญนะครับเก่งคนเดียวไม่ได้ครับจะต้องมีความพร้อมกับทีมอย่างที่บอก กัปตันเดนการ์ดได้บอลพี่จอจินโยได้บอลดีแคนไลท์ได้บอล มองไปปุ๊บโอ้โหให้พวกเราแม่งพร้อมที่จะเล่นบอลทุกคนเลย วิ่งสอดสายหาจังหวะสลับฟันปลากันให้กองหลังแม่งงงนะแล้วก็พร้อมจะจ่ายพร้อมเล่นเนี่ยครับคือสิ่งที่มันต้องมองตาและรู้ใจ นะก็เนี่ยคือระบบที่ พี่ต้ากำลังพัฒนาขึ้นมานะเพราะนั้นก็เขามีความเชื่อมั่นว่าผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับแมตช์เนี้ยมันเป็นแมตช์มันเป็นโอกาสที่เราจะเข้าใกล้หัวตารางคือจะขึ้นไปยึดหัวตารางก่อนนะครับแต่เราจะไม่รู้สึกซีเรียส เพราะบทเรียนปีแล้วมันสอนเรานะครับเราต้องมองไปข้างหน้า นะ มองหลังจากที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วเราก็ต้องมองไปในนัดต่อไปก็คือจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ วิลเลียมซาลิบาได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เมื่อวานหรือเมื่อวันพุธวะ เขาสัมภาษณ์เขาบอกว่า <coughs> เขาจำได้เลยช่วงนี้ของปีที่แล้วขออนุญาตอีกทีหนึ่งเสียงแหบ <coughs> ช่วงนี้ของปีที่แล้ว <coughs> เขาบอกเลยบอกว่า ผมโคตรเจ็บปวดเลย ผมโคตรเจ็บปวดเลยที่ผมมีอาการบาดเจ็บและต้องหลุดจากทีมไปเลย ไม่สามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกเลยถ้าใครจำได้นะครับที่พวกเราแบบโอ้โห ตีอกชกลมผิดหวังกันมากเพราะซาลิบาเจ็บในแมตช์ที่แบบไม่สำคัญใช่ไหมสำคัญแต่ว่าไม่ควรอะไรบ้างจำได้ไหม รู้ว่ารู้ว่าเจ็บแล้วเราก็นึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวสักแมตช์สองแมตช์เพราะว่ามันไม่ได้มีอาการปะทะอะไรแบบรุนแรงไง แต่กลายเป็นว่าอย่างที่เคยบอกให้ฟังนะทีมหมอบอกเลยบอกว่าอาการที่เกิดจากการปะทะเนี่ย จะเบากว่ากับอาการที่อยู่ๆแล้วปุ๊ดกระตุกขึ้นมาตอนนั้นมีวิลเลียมซาลิบามีอาการเจ็บหลังที่ลงและผิดท่านะครับ วิลเลียมซาลิบาบอกว่าปีนี้ ช่วงจังหวะปีนี้ของเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมมีความเจ็บปวดมากๆเลย ผมรู้สึกแบบแย่มากๆที่มีอาการบาดเจ็บและไม่สามารถลงไปช่วยทีมได้จนสุดฤดูกาลจนกระทั่งเราพลาดตำแหน่งแชมป์ เราพลาดตำแหน่งแชมป์ยอมรับนะครับการขาดวิลเลียมซาลิบาทำให้ เราแกว่งเลย เริ่มตั้งแต่นัดเสมอลิเวอร์พูลใช่ไหม นัดเสมอลิเวอร์พูลแบบที่ควรชนะผมจำได้นัดเสมอลิเวอร์พูลเนี่ยผมจัด meeting ครั้งแรกเลย อ่าจัด meeting ครั้งแรกเลยนำสองศูนย์แล้วถูกสองสองอ่ะหลังจากนั้นเราไปเสมอเวสต์แฮมด้วยสกอร์คล้ายๆกันนะสองสองเหมือนกันและยิงนำไปก่อน สองศูนย์ เหมือนกันครับแต่ความไม่เสถียร ความไม่เสถียรการพะวงการไม่มั่นใจเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเกรงนะโอ้แล้วก็แพ้นู่นแพ้นี่จนหกเขมรตีลังกานะหลายคนบอกว่าอ่าอะไรรถบัสชนคอหักตายทั้งทีมอะไรนะที่มันมาบูลลี่เราอะนะครับก็ วิลเลียมซาลิบาบอกว่าโอ้โหปีที่แล้วเนี่ยมันเจ็บปวดมากแต่ปีนี้ เขาพูดเลยครับ ปีนี้เขาอ่ะยังอยู่ เขายังอยู่และเขามีความแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วย เชื่อเหอะ มันจะไม่ผิดพลาดเหมือนฤดูที่แล้ว เขาพูดอย่างนี้เลย เขามั่นใจในแผงหลังของเขาหมดทุกคนครับ มั่นใจในทีมตอนนี้มากว่าประสบการณ์จากปีก่อนนู้นและโดยเฉพาะปีแล้วที่มันเป็นประสบการณ์ที่โคตรรุนแรงเนี่ย เป็นเอฟเฟกต์ที่แบบรุนแรงมากแต่เขานำเอาเอาความผิดพลาดตรงนั้นน่ะ กลับมาอีกอ่ะ ใครจะเชื่อเราพลาดแม่งสองสองปีติดอ่ะปีก่อนไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกเราก็เอาจนได้กลับมาลุ้นแชมป์นะปีที่แล้วแม่งมาพลาดแชมป์กันใครเขาบอกว่าโอ้โหแม่งหมดแล้ว Arsenal หมดแล้วน่ะเทหมดหน้าตักไปแล้วแล้วเจออย่างนี้เนี่ย ไม่มีแล้วปีนี้เรายังกลับมาลุ้นแชมป์อีกเหมือนเดิม เดี๋ยวเสาร์นี้เราจะขึ้นจ่าฝูงครับ วิลเลียมซาลิบาบอกว่าด้วยทีมที่เรามีอยู่ตอนนี้และการที่ ได้ดิแคนไลซ์ครับการที่ได้ คลายฮาวเวิร์ด ซึ่งเป็นตัวประสบการณ์เข้ามาช่วยเสริมทีมนี่แหละจะทำให้เรา ไม่พลาดเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วครับวิลเลียมซาลิบาสัมภาษณ์อย่างนี้นะประกอบกับที่ผมเสริมแล้วกันประกอบกับเดี๋ยวพี่โทมัสปาเตกลับมาในลายยูเลียนทิมเบอร์กลับมามันจะช่วยแพ็คนะ มันจะช่วยแพ็คแพ็คให้เราแน่นขึ้นครับอ่าเราอาจจะมีแมตช์มากขึ้นในช่วงท้ายนะแต่เมื่อนักเตะเหล่านี้กลับมามันก็จะช่วยโลอ่ะ นะช่วยโล เดี๋ยวแมตช์กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยถ้าเผื่อสมมุติเกิด เบรนท์ฟอร์ดทะเลอร์ทะล่านะโดนอัดเยอะก็เดี๋ยวคงจะมีการเปลี่ยนตัวอีกนะครับเราไม่ได้บูลลี่ทีมนะแต่เราดูการรูปเกมแล้วผมว่าพี่ต้าสั่งบุกตั้งแต่แรก เอาเอาแต่แรกเอาตายแล้วตีให้นิ่ง พอตีให้นิ่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อย rotation เพราะว่าวันพุธหน้า มีแมตช์สำคัญกับปอร์โต้ซึ่งมันเป็นก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องไปให้ถึงให้ได้ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าเราตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายถือว่าผิดหวังนะ อ่าถือว่าผิดหวังครับแต่ถ้าเข้าแปดทีมผมว่าโอเค นะแปดทีมโอเคตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายผมว่ามันเร็วไปนะเข้ารอบ ไปก่อนเพราะผ่านนี้ไปก็มีเงินอีกก้อนหนึ่งรอรออยู่เข้าไปเจอแปดทีมก็ยังมีอีกสองนัดให้เก็บเงิน <laughs> นึกออกไหมนะเกิดทะลุเข้าไปถึงรอบรองอุ้ยเงินทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ เมื่อถึงตอนนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวแล้วเดี๋ยวเราเตะกับเบรนท์ฟอร์ดเสร็จปุ๊บเตะกับอ่าปอร์โต้เตะกับปอร์โต้วันที่สิบสามครับวันที่สิบห้าก็คือวันศุกร์หน้าเขาจะจับฉลากเลย จับฉลากประกบคู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายเลยตอนนี้เจอใครได้หมดจะเจอไอโอเฟนก็ได้ถ้าไอโอเฟนหลุดเข้ามาจะเจอกับแมนซิตี้ก็ได้ทีมจากประเทศเดียวกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอได้หมด และก็นอกจากจะจับรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะจับฉลากในรอบรองชนะเลิศ ประกบให้เลย <laughs> ประกบให้เลยคือรู้เส้นทางเลยครับว่าถ้าเผื่อเราเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเราเดี๋ยวเจอใครใช่ไหมเจอใครในรอบแปดทีมสุดท้ายและรอบรองเราจะไปเจอใครเขาจะจับฉลาก ให้เรียบร้อยเลยครับเพื่อเส้นทางที่จะอยู่ลอนดอนเพราะฉะนั้นปีนี้ลอนดอนเป็นเจ้าภาพเวมบลีย์เป็นเจ้าภาพถ้าเราได้เข้ามันก็เล่นในบ้าน <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวก็มีพวกมาเพ้อฝันอีกเข้ามาอีกมึงเข้ามามึงเข้ามา <laughs> นะครับก็คงประมาณนี้นะถือว่าเราอยู่ในจุดที่โอเคนะครับและข่าวสารก็คงจะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตความพร้อมในเรื่องการคาดการณ์ของนักเตะอีกทีนะตอนนี้คาดการณ์ถูกแน่ๆแล้วแอรอน Ramsdale แทนดาวิด รายาคงจะถูกใจกันนะครับ <laughs> ใครลงก็ได้ ใครลงก็ได้แต่ขอให้ลงแล้วมีประสิทธิภาพ ให้กับทีมมีประโยชน์ให้กับทีมมากที่สุดนี่คือสิ่งที่แฟนบอลต้องการโอเคป่ะอืมนะก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะครับTeeHuayคนนี้คนที่เป็นคนนอกและเป็นคนที่เพ้อเจ้อ <laughs> เป็นคนบ้าฝันคนนี้นะครับ <laughs> มีอะไรป่ะนะก็วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านนะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศ ก่อนออกขอกระดกหมดแก้วอีกที อยากจะละเลียดนะเหมือนจิบไวน์ ชื่นใจจริงๆครับ คุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ